เคยรู้สึกไหมครับว่าอยากทำตามเป้าหมายนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้เรานั้นออกห่างจากพระเจ้าหรือเปล่า แล้วจะตั้งเป้าหมายยังไงให้สำเร็จ และยังอยู่ในทางของพระเจ้า เราควรจะวางแผนเอง หรือรอให้พระเจ้าบอกเราทุกอย่าง วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Christ Cafe นะครับ ที่นี่คือพื้นที่สำหรับพูดคุยเรื่องราวชีวิต เป้าหมาย และแรงบันดาลใจ ผ่านมุมมองของความเชื่อและประสบการณ์จริง วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามสำคัญครับว่าตั้งเป้าหมายยังไงให้สำเร็จ และยังเดินตามพระเจ้าอยู่ แน่นอนนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนำมาจากแผนการอ่านในแอปพระคัมภีร์นะครับ ชื่อแผนการอ่านว่าพระเจ้าบวกเป้าหมาย วิธีการตั้งเป้าหมายแบบคริสเตียนนะครับผมของลาล่าเคซี่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 นะครับ สามารถย้อนหลังฟังได้ใน playlist นะครับผม วันนี้เรากลัวไหมครับว่าถ้าทำตามเป้าหมายแล้วนั้นจะหลุดจากทางของพระเจ้าหรือเปล่า ว่ากันตามตรงนะครับ เคยไหมครับที่เรามีเป้าหมายที่อยากจะทำแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็กลัวว่ามันจะพาเรานั้นออกจากทางของพระเจ้าหรือเปล่า บางครั้งนะครับเราก็กลัวครับว่าถ้าเรามุ่งไปที่ความสำเร็จมากเกินไป หรือว่าอะไรบางอย่างมากเกินไป เราอาจจะละเลยพระเจ้า แล้วเราจะทำยังไงดีครับ ให้เป้าหมายของเราสำเร็จโดยที่ยังอยู่ในพระพรของพระเจ้า ในสดุดีบทที่ 37 นะครับ ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 จงปีติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานสิ่งที่ใจของเจ้าปรารถนา จงมอบทางของเจ้าไว้กับพระยาเวห์วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงจัดการให้ การเริ่มต้นนะครับในการเดินไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นให้พระเจ้านำทางหรือไม่ ซึ่งถ้าไม่พูดถึงวิธีการหรือว่า action ในการลงมือทำนะครับ ก็คงจะไม่เห็นภาพนะครับ เราเลยมี 3 วิธีตั้งเป้าหมายให้สำเร็จ และยังอยู่ในทางของพระเจ้ามาฝากกัน มาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้เป้าหมายของเราไปได้ไกล และยังอยู่ในแผนการของพระเจ้านะครับ ข้อที่1นะครับ ติดสนิทกับพระเจ้าในทุกย่างก้าว ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 5 จงดำรงอยู่ในเราและเราอยู่ในท่าน กิ่งจะเกิดผลเองไม่ได้ ถ้าไม่ได้ติดอยู่กับเถาองุ่น ท่านทั้งหลายก็เกิดผลไม่ได้ ถ้าท่านไม่ดำรงอยู่ในเรา เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่ง คนที่ดำรงอยู่ในเรา และเราดำรงอยู่ในเขา ผู้นั้นก็เกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระเยซูเปรียบเรานะครับเป็นกิ่งของเถาองุ่น ถ้าเราตัดตัวเองออกจากพระเจ้า เราจะไม่มีทางออกผลได้ เป้าหมายที่เกิดผลต้องเริ่มจากการเชื่อมต่อกับพระเจ้าก่อน ดังนั้นนะครับวันนี้ถ้าเราทุกคนนั้นต้องการให้เป้าหมายของเราสำเร็จ อย่าพยายามทำด้วยกำลังของตัวเราเองครับ เราทำมามากพอแล้วนะครับ เราจะสังเกตเลยว่าเราทำไปได้จุดหนึ่งเนี่ย เราก็จะเห็นครับว่ากำลังของเรานั้นมีไม่ได้มากขนาดนั้น เราต้องแลกไปด้วยบางอย่างนะครับ แต่สิ่งที่คุ้มค่ากว่าในวันนี้ก็คือการติดสนิทกับพระเจ้าครับ มาถึงข้อที่2ครับ พอเรารู้แล้วว่าการตั้งเป้าหมายนั้นเราติดสนิทกับพระเจ้าในทุกย่างก้าวแล้วเนี่ย การวางใจในแผนของพระเจ้าไม่ใช่แค่แผนของเราเอง ในสุภาษิตบทที่16ข้อที่9นะครับมนุษย์วางแผนในใจของตนแต่พระยาเวห์ทรงกำหนดย่างเท้าของเขา เราอาจจะวางแผนทุกอย่างในชีวิตนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยเราสามารถวางแผนได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดเส้นทางของเรา แผนงานของเรานะครับอาจจะดูดีดูใช่ดูชอบนะครับผมแต่พระเจ้ามองเห็นภาพรวมทั้งหมดพระองค์ต้องการพาเราไปในทางที่ดีกว่าที่เราคิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราวางแผนแล้วมอบแผนนั้นให้กับพระเจ้าครับ มาถึงข้อที่3นะครับอย่าลืมว่าชีวิตเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเราเองก่อนที่จะอธิบายในประโยคนี้นะครับมีพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่13ถึงข้อที่15มาฝากกัน บัดนี้ท่านทั้งหลายที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะไปยังเมืองนั้นเมืองนี้และเราจะอยู่ที่นั่น1 ปีแล้วจะค้าขายและได้กำไร แต่ท่านไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ชีวิตของท่านก็เป็นเหมือนหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไปท่านควรจะพูดว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะมีชีวิตอยู่และทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต้องบอกนะครับว่าเราไม่ควรวางแผนชีวิตโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้าเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครับชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราสามารถลองเปลี่ยนมุมมองนะครับจากว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเป็นถ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะทำสิ่งนี้ สิ่งสำคัญในวันนี้นะครับเราต้องกลับมาหาพระเจ้าเสมอครับเพราะว่าเป้าหมายที่ดีไม่ใช่แค่เป้าหมายที่ไปให้ถึงเส้นชัยแต่ต้องเป็นเป้าหมายที่พาเราเข้าใกล้พระเจ้านะครับและทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมายที่แท้จริง พระเจ้าต้องการให้เราติดสนิทกับพระองค์ในทุกขั้นตอนไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายแล้วเดินไปเองครับ พระเจ้าคือแผนที่นำทางของเราพระองค์ทรงสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลกว่าและมากเกินกว่าที่เราจะคิดและเข้าใจได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรวันนี้เราลองตั้งเป้าหมายครับลองลงมือทำแล้วมอบแผนงานทั้งหมดนั้นให้กับพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน3หัวข้อที่นำมาฝากกันกับวิธีตั้งเป้าหมายให้สำเร็จและยังอยู่ในทางของพระเจ้านั้น 1 ติดสนิทกับพระเจ้าในทุกย่างก้าวครับ 2 วางใจในแผนของพระเจ้าไม่ใช่แค่แผนของเราเอง 3 นะครับอย่าลืมว่าชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเราเอง และวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับลองคิดดูว่าเรากำลังดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระเจ้าหรือว่าเรานั้นกำลังผลักดันเป้าหมายด้วยกำลังของเราเอง และอีกคำถามหนึ่งนะครับ เราเช็คแผนที่ของพระเจ้าบ่อยแค่ไหน เราอธิษฐานและแสวงหาพระเจ้าก่อนการตัดสินใจหรือไม่ วันนี้นะครับเราจะฝากความหวังใจความกังวลใจหรือว่าความตั้งใจนี้ไว้ผ่านคำอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราอยากให้เป้าหมายของเราอยู่ภายใต้แผนการของพระเจ้า โปรดช่วยให้เราพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าพึ่งพาตัวเอง ขอให้ทุกก้าวเดินของเราติดสนิทกับพระองค์เสมอ ขอให้เป้าหมายของเรานั้นไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อพระสิริของพระองค์ ขอพระคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระเจ้าในทุกวันของชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟัง Christ Cafe ในวันนี้นะครับ เชื่อว่าถ้าเนื้อหานี้เป็นพระพรกับทุกคนเนี่ยก็ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์เพื่อนๆนะครับ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ และใครที่สนใจในการไปอ่านแผนการนี้นะครับ ลองไปค้นหาในแอปพระคัมภีร์ได้นะครับ หรือว่าดูที่รายละเอียดด้านล่างนี้ได้นะครับสำหรับประโยคดีๆในวันนี้ที่อยากจะนำมาฝากนะครับ ก็คือตั้งเป้าหมายให้สำเร็จด้วยแผนการของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ สวัสดีครับ